เอากระตาผ่ามากัแม่เสร็จแล้วซุมนี้ซุมนั้นแม่ทันละสิ ไปไปอย่าบอกยะ
มื้อนี้ก็อยากกินข้าวต้มหัวหงอกนะคะ แม่เลาก็ทำการห่อข้าวต้ม ห่อเสร็จเรียบร้อยก็เอาลงหม้อแล้วก็เอาไปต้มนะคะ ประมาณสองถึงสามชั่วโมง แล้วเราก็มาขูดบักพร้าว แล้วก็หั่นข้าวต้มไว้หลังจากที่มันสุกแล้วนะคะ ขั้นตอนของการ เขาเอิ้นหยังอะ โคเลบ่ โคเลเราก็สิใส่บักพร้าวแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ
แตงให้แม่เก็บ อืม
จริงจริงตอนแม่เลาห่อแม่เลาโรยเกลือใส่ข้าวสารไปนิดหนึ่งแล้วนะคะ
เอามาใส่ถุงมันพอ พอ
หวานหน่อยอร่อยแน่
ขนาดใส่เกลืออยู่มันเด้อ ใส่กระปุกกับข้าวให้พ่อใหญ่นี่จักหน่อยเลย